ผมเชื่อ พุทธพจน์นะ ผมเชื่อสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่าน ตัดไว้อะ แล้วก็ในพระไตรปิฎกก็มีพูดเรื่อง ชาติหน้าไว้ นะครับ เอ่อ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า เราทุกคนเนี่ย เกิดกันมาเนี่ยถ้านับเป็นจำนวนชาติเนี่ย ยังนับไม่ได้เลย เราเป็นมาแล้วทุกบทบาทนะครับ ตั้งแต่ จนที่สุดในโลก ถึงรวยที่สุดในโลกเราผ่านมาหมดแล้วเราผ่านมาทุกบทบาทแล้วนะครับเหลือสิ่งเดียวที่เรายังไปไม่ได้คือนิพพานเนี่ยแหละ นะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเราเข้าใจความจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นมาหมดแล้ว แล้วเกิดมาภพชาตินี้ก็จะเอาอะไรอีกถูกไหม ก็สำหรับคนที่เชื่อแล้วกันเพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้แต่ผมก็ขอเชื่อใน สิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านบอกและสอนมาแล้วกันถ้าเราเชื่อตรงเนี้ย เราก็จะรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วชีวิตนี้ก็เป็นอีกชีวิตหนึ่ง ที่เราจะทำให้ ทิศทางของเราในชีวิตไปทางไหนได้มันก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะใช้ชีวิตเพื่อ ปรุงแต่งต่อในสังสารวัฏนี้ต่อไปหรือเราจะปฏิบัติเพื่อความละ แล้วก็ไปสู่เส้นทางเดียวกับที่พระพุทธเจ้าท่านไป ก็คือนิพพานนะครับ ส่วนเรื่องของชาติหน้า คือ ศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาที่สอนให้เชื่อในหลักเหตุและผลนะ สิ่งที่จะสามารถบอกในเมื่อเราไม่เห็นนั่นคืออะไรคือวันเนี้ย เรียกว่าไงอ่ะ คือ เราอาจจะไม่ได้พิสูจน์ได้โดยตรงนะแต่ว่ามันมีสิ่งต่างๆที่เราสามารถเข้าใจได้ เออ ในทางพุทธเนี่ยเรามองว่า เรากินข้าวอ่ะวันนี้เราอิ่มถูกไหม ถามว่า เอ่อ เมื่อวานผมพูดถึงเรื่องนี้ไปว่าจริงๆแล้วตอนที่เราเกิดมา เรามีข้อมูลหลายๆอย่างติดตัวมาเนี่ยอย่างบางคนเนี่ย กลัวแมงสาบไม่กลัวจิ้งจกอย่างผมเนี่ยกลัวแมงสาบไม่กลัวจิ้งจกเนี่ยบางคนก็กลัวทั้งจิ้งจกและแมงสาบบางคนเนี่ยกลัวจิ้งจก ไม่กลัวแมงสาบ ผมถามว่าจริงๆแล้วการที่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีอะไรบางอย่างติดตัวมาเนี่ยทำไมเราถึงมีข้อมูลพวกนี้แล้วทำไมเราทุกคนถึงมีความต่างกันมากมายเต็มไปหมด <coughs> แม้กระทั่งในสิ่งที่เรารู้สึกและระบบขันธ์ที่ทำงานน่ะทำไมเราถึงมีความรู้สึกชอบไม่ชอบในสิ่งต่างๆต่างกันน่ะ ทำไมมันถึงแปลกขนาดนั้นถูกไหมแล้วจะบอกว่าสิ่งนี้คือเรื่องแรนดอมเหรอถูกไหมในทางพุทธไม่ได้เชื่อในเรื่องความบังเอิญเชื่อในเรื่องเหตุและปัจจัยที่ผ่านมาดังนั้นถ้าสามารถอธิบายให้ฟังโดยเข้าใจได้ก็คือว่า มันมีสิ่งที่เราสั่งสมกันมาเป็นอาสวะเป็นตัวตนเป็นสันดานเก่าอย่างเงี้ยมันเลยทำให้เรามีความชอบไม่ชอบในสิ่งต่างๆไม่เหมือนกับคนอื่น เมื่อเราเข้าใจตรงนี้เราต้องเข้าใจความจริงของชีวิตก่อนว่า เราทุกคนเกิดมาพร้อมกับระบบขันธ์ที่ไม่เหมือนกัน ในระบบ ชีวิตที่เป็นในระบบชาติที่เกิดมาเป็นอนันต์เนี่ยเป็น infinity เนี่ยเราสั่งสมกันมาไม่รู้กี่อย่างถูกไหม ถามว่าเราสั่งสมต่างกันได้ยังไงก็ชีวิตของเราไม่เหมือนกันน่ะ อย่างผมอยู่บ้านหลังนึงเพื่อนคนนึงอยู่บ้านอีกหลังนึงเขาก็เจอชีวิตไม่เหมือนกันตอบสนองไม่เหมือนกันมีความคิดไม่เหมือนกันมีความเชื่อไม่เหมือนกันมีการปฏิบัติไม่เหมือนกันเจอประสบการณ์ในชีวิตไม่เหมือนกันมันเลยทำให้การแสดงผลการประมวลผลการปรุงแต่งและข้อมูลต่างๆตรงนี้ต่างกัน ทำให้พอเกิดมาในอีกภพชาติหนึ่งอะ เวลาเจออะไรก็มันก็เป็นไปตามขันธ์อะ ที่ที่ที่ทำงานอยู่ นะครับเราก็เลยรู้สึกแบบนั้น อืม ถามว่า <coughs> ไม่งั้นจะเอ่อไม่งั้นจะเจออะไรที่แบบว่าบางคนกลับชอบในสิ่งที่คนอื่นไม่ชอบบางคนไม่ชอบในสิ่งที่คนอื่นชอบเงี้ยเหมือนบางคนเกิดมา ชอบงูอย่างเงี้ยชอบ ชอบสัตว์อันตรายชอบสัตว์น่ากลัวอะไรเงี้ยชอบเลี้ยงอะไรเงี้ยนึกออกไหมบางคนก็กลัวอะไรเงี้ยทั้งที่บางคนไม่ได้มีประสบการณ์อะไรหรือไม่เคยเจอเลยนะแต่ทำไมเราถึงมีความคิดถึงสิ่งเหล่านี้ไม่เหมือนกันอืม ก็ อันนี้คือสิ่งที่ผมเชื่อส่วนส่วนตัวเนี่ยแล้วก็เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านได้สอนไว้นะครับ แต่สิ่งที่ผมเล่ามาเมื่อกี้คือสิ่งที่ผมคิดเองนะอันนี้มาหาคำอธิบายด้วยตัวเอง